บรรยากาศดีดีเพื่อนๆหนาวอยู่แต่ว่าแดดเนาะค่ะ ถ้าแดดยังกันนี่เฮ็ดออกเนี่ยจ้ะ ไม่รู้เฮ็ดผึ่งจะวายเริ่มวายแล้วมั้ง พามาดูสวนจ้ะเก็บออกไปแล้วร่วงอีกแล้วค่ะ หมดแล้วนี่งูเลือดหวดสุดท้ายเนาะค่ะใบ ใบองุ่นจ้ะร่วงหมดแล้วจ้ะ โอ้ย งามจนจ้ะใบไอ้ คะน้าจ้ะปลูกสองกระถางเลยพอได้กินอยู่ ตอนแรกก็จะไม่ปลูกแล้วนะโอ้ดีนะที่หวานทีพอดีเลย ถ้าไม่ถอนทิ้งนะโอ้ยจะเยอะกว่านี้ นี่ออกดอกแล้วค่ะดอกคะน้า เดี๋ยววันไหนจะเก็บเอาไปพัดเนาะค่ะ ผัดใส่หมูเนาะค่ะใส่หมูใส่พริกกระเทียมผัดคะน้าใส่หมู มาทักทายกันจ้ะวันนี้มาทักทายไม่รู้จะทำอะไรจ้ะ กินก็ <laughs> ไม่รู้จะกินอะไร เนาะ อันนี้ก็ใบตังโอไทยจ้ะอันนี้ดอกเขาที่ต้นเราไม่เด็ดไม่อะไรเลยเนาะค่ะ ออกเป็นเม็ดจ้ะแต่คงไม่ได้แล้วมั้ง <laughs> นี่ค่ะตังโอสวยๆจะถ่ายบอนงามๆให้ดูบอนบ่งามก็บ่ถ่ายแล้วเนาะ <laughs> มีแต่ใบไม้ มันร่วงหมดอะจ้ะรอเดี๋ยวจะกวาดจ้ะเสาร์อาทิตย์นู่นละ เอาแรงก่อนวันนี้ นี่ก็ดินจ้ะ ดินผสมใบไม้ เอาใส่ดินใส่อันนี้ถมไป ใส่ถมไว้ใส่ดินเพิ่มไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ประมาณนั้นอืมกำลังออกดอกเลยบ่เด็ดเลยจ้ะ ถ้าเด็ดเขาก็แตกออก ถ้าไม่เด็ดก็คือเอาเม็ดจ้ะประมาณนั้น ขนาดเด็ดไปแล้วนะ อืมเดี๋ยวต้นไหนวะที่เราเด็ดออกไป รอยแมงก็มาแอบกิน นี่ต้นเศรษฐีกวนอิมหรือเปล่า ปลูกเอาไว้เดี๋ยวใส่น้ำเอาไว้เดี๋ยวก็จะเอาเข้าบ้านแล้วค่ะ งามอยู่อันนี้ก็ ต้นเก่าแล้วค่ะไม่เก่านะเด็ด เนี่ยถ้าต้นเด็ดแล้วเขาจะเป็นอย่างนี้จ้ะ เนี่ยรอยเราเด็ดออกไปกินนะคะเขาจะแตกยอด มันก็ไม่ได้เสียเนาะค่ะประมาณนั้น ปีนี้บ่ได้ปลูกผักกาดเคลหลายบ่บ่งามจ้ะ เดี๋ยวปีหน้าจะปลูกอีกจ้ะคะน้า ปีหน้าจะปลูกผักขม ผักขมแล้วก็ผักกาดแคลนะคะแล้วก็ผักกวางตุ้งเขาดูเม็ดที่มาจากไทยนึกว่าแต่เขาบ่เป็นจ้ะ ถึงมันหมดอายุได้แล้วเราลองมาปลูกเออมันก็งอกได้ละจ้ะ อยู่ก็ดินอยู่ก็บรรยากาศอากาศเนาะค่ะถ้าอากาศร้อนมันก็ออกดีงามดีจ้ะ บรรยากาศใบองุ่นร่วงหมดแล้วจ้ะเหลือแต่ต้นใบเมลเบิร์นเนาะค่ะ อันนี้ก็ใบ ใบไอ้ฮาสนุสเนาะค่ะ ประมาณนั้นเนาะสวยอยู่ ปีหน้าก็จะจัดสวนจัดอะไรให้มันสวยๆเห็นไหม ใบองุ่นร่วงแล้วค่ะ เดี๋ยวนี่เหลือแค่นี้ประมาณนี้ ใบองุ่นก็ร่วงหมดแล้วจ้ะ <laughs> บรรยากาศดีจ้ะบ่หนาวเลย ยี่สิบองศาวันนี้ บ่หนาวเลยจ้ะดูอากาศไป อากาศดีดูบ่หนาวเลยจ้ะมือ <laughs> อากาศดีมากเลยแปลกมากเลย มะกรูดรอดอยู่ต้นหนึ่งจ้ะ ตะไคร้ มะกรูด พริกแห้งแล้วจ้ะ พริกแห้งละคือจะไม่รอดหรอกค่ะอันนี้ก็ ดิดลูกจ้ะแต่ไม่รอดร่วงหมดจ้ะ เนี่ย มะกรูดก็ยังรอดอยู่เอาดินใส่ละยังไม่เข้าบ้านจ้ะเพราะว่าอากาศมัน ไม่หนาว พริกนี่ฝั่งนึงก็โล้นฝั่งนึงก็ยังสดอยู่จ้ะ ยังไม่เหี่ยวไม่อะไรนี่ ผักหนอก ผักใบบัวบกอะค่ะทำไม หนูมากัดหรืออะไรเนี่ยมันก็จะยอดงามกว่านี้ค่ะเพื่อนๆโอ้เสียดายไม่รู้ไปทำงานจ้ะ ว่าได้อยู่บ้านออกข้างนอกไม่รู้อะไรตัวอะไรมากัด ใบมด ตอนแรกว่าจะเด็ดกินแต่ว่าไม่เอารอว่าแหเอาเม็ดที่ไหนได้หนูมาขโมยเด็ด หนูหรืออะไรไม่รู้จ้ะเนี่ยค่ะรอยตัดออกจ้ะ มันแบบว่ามันคล้ายๆเด็ดเด็ดเด็ดออกเลยแต่เราคือเราไม่เด็ดเพราะอะไรคือเราอยากเอาดอกเขา ถ้าเด็ดแล้วไม่หมดหมดซิดเลยจะไม่ได้ดอกเลย เสียดายยังวะเนาะเนี่ยดอกเขาเริ่มออก จ้ะวันนี้ก็พามาดูผัก โอเคค่ะเพื่อนๆ